คุณรู้หรือไม่ครับว่า คำพูด ของคนเรานั้นมีพลัง เมื่อก่อนครับผมไม่เคยรู้เลยว่าคำพูดเนี่ย ของคนเรา นั้นมีพลังมากแค่ไหน หลังจากพยายามค้นหาข้อมูล ที่จะหาวิธีรับมือและจัดการ นะครับ กับอะไรบางสิ่งบางอย่าง และพัฒนาตัวเอง เลยได้พบข้อมูลเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดและจิตใต้สำนึกครับ ซึ่งมันทำให้ รู้ถึงพลังแห่งคำพูด และเลือกที่จะคิดพูดและทำในสิ่งดีๆ ที่ช่วยสร้าง พลังบวก ทั้งต่อตัวเองและผู้อื่นครับ มันเป็นส่วนหนึ่งที่ ช่วยให้สามารถก้าวข้าม อะไรบางสิ่งบางอย่าง และประสบ ความสำเร็จในสิ่งที่ได้ทำมาครับ เขาบอกว่า ก่อนพูดเนี่ย เราเป็นนายของคำพูด เมื่อพูดไปแล้วคำพูดเป็นนายของเราครับ คำพูดของคนเรานะครับเต็มไปด้วยพลัง พลังที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ เท่าที่จะเป็นไปได้หรือไม่ก็ปิด ประตูแห่งโอกาสเลยนะ นะครับประตูแห่งโอกาสนั้นเลย พลังที่จะสร้างความสัมพันธ์อันดีหรือไม่ก็ ทำลายมันลงเนี่ย พลังที่จะทำให้ผู้คน รู้สึกดีขึ้นหรือไม่ก็แย่ลงเนี่ย นะครับ เขาบอกว่า ผมเคยไปอ่านเจอในหนังสือนะครับ นักจิตวิทยานะครับพบว่า จิตใต้สำนึกของคนเรานะครับ มันจะตีความ คำพูดของเรา ที่มันได้ยินไปในทางที่เชื่อว่ามันคือความจริง คำพูดที่หลุด จากปากเรามักจะก่อให้เกิด ความเป็นจริงไปตามนั้นครับ ส่วนใหญ่ คนเรานั้นมักจะเผลอทำลายความสำเร็จของตัวเองโดยง่ายด้วยการใช้ภาษา ที่บ่อนทำลายความคิดของตัวเอง ส่งผลให้เกิดปัญหาต่างๆในชีวิตครับ อะไรก็ตามที่เรา พูดนั้น จะชักนำจิตใจและร่างกายของเรารวมทั้ง สภาพแวดล้อม ให้ติดตามเรา อย่างหนีไม่พ้น แต่ถ้าหากเราใช้ภาษาที่เป็นบวกเกี่ยวกับตัวเราเอง และใช้ความสามารถในการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆเพื่อที่จะมุ่งไปสู่ความสำเร็จ และจัดการความกดดัน ภายในจิตใจของเราเองได้ เมื่อนั้นครับสิ่งรอบกาย ภายนอก ก็จะโน้มน้าว อ่าก็มีแนวโน้มที่จะเป็นไปตามนั้นด้วยครับ ในทางตรงกันข้ามครับ ถ้าหากเราเอาแต่พูดซ้ำๆว่าตัวเองไร้ความสามารถ หรือไร้ซึ่งความหวังใดๆ และยังคงเก็บความรู้สึกกังวลนั้นไว้ มันจะค่อยๆก่อตัวขึ้นเป็นความจริงในชีวิตครับ คำพูดจะสะท้อนโลกภายในหรือตัวตนของคนพูดครับ เราควรใช้คำพูดของเราโดยเจตนามากขึ้น ด้วยการฝึกคิดบวกครับ เพื่ออะไรรู้ไหมฮะ เพื่อทำให้เราเนี่ยคัดสรรความคิดและคำพูดที่สร้างพลังดีๆ ที่จะช่วยให้เราพัฒนาพลังความสามารถของตัวเอง ให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ และถอยให้ห่างจากสิ่งที่เราไม่ต้องการ ด้วย ห้า วิธีดังนี้ครับ ข้อที่หนึ่งครับ หนึ่ง พูดแต่สิ่งที่มันเป็นไปได้ ให้กับชีวิตคุณครับ ด้วยการเพ่งเป้าหมายนะครับ เพ่งไปเฉพาะสิ่งที่คุณต้องการ และโอกาสที่เป็นไปได้เท่านั้น แทนที่จะมัวไปสนใจกับสิ่งที่เป็นแง่ลบ หรือสถานการณ์ที่ทำให้คุณไม่มีความสุข ตัวอย่างเช่นครับ ถ้าคุณต้องการเวลาที่มากกว่านี้ ก็ให้พูดถึงแต่สิ่งสำคัญเท่านั้น แต่อย่าเอาไปใส่ใจว่าคุณจะยุ่งมากแค่ไหนครับ คุณแค่คิดและพูด แต่เรื่องสำคัญเท่านั้น แล้วทำไปตามนั้นก็พอครับ หรือถ้าคุณต้องการความสำเร็จที่มากขึ้น ให้พูดในสิ่งที่สร้างสรรค์ แรงบันดาลใจ หรืออะไรที่คุณทำได้นะครับ ได้บ้างครับในแต่ละวัน ไม่ใช่พูดแต่ปัญหาหรืออุปสรรค หรือต้องการเป็นคนมีพลังมากกว่านี้ หรือสามารถโน้มน้าวคนได้มากกว่านี้ ก็ให้พูดแต่สิ่งเฉพาะพลังใดๆ ที่คุณมีมันน้อยอยู่แล้ว แม้แต่ว่าตอนนี้มันจะเล็กน้อย แต่ถ้าคุณใส่ใจมันมากขึ้น มันจะขยายใหญ่ขึ้นในที่สุดโดยไม่ต้องไปสนใจว่าจะมีใครเข้าใจหรือสนใจครับ สอง จงอย่าพยายามที่จะทำอะไรบางอย่าง พลังที่แท้จริงเกิดจากความเด็ดเดี่ยวและมุ่งมั่นนะครับ และมั่นคงในการแสดงถึงสิ่งที่เราต้องการจริงๆ และต้องการจะทำให้สำเร็จให้ได้ เพราะคำว่า ฉันจะพยายาม มันจะทำให้เราลังเล ไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือไม่ได้ ดังนั้นครับ ขอให้เปลี่ยนเป็นคำว่าฉันทำได้ ซึ่งหมายถึงการใส่ความรู้สึกที่ว่าจะทำให้ได้ลงไปให้มาก จงพูดด้วยความมั่นใจว่าเราจะทำได้ มันจะทำให้พลังงานในตัวเราพุ่งสูงขึ้นไปด้วยครับ แล้วอะไรก็ตามที่คุณต้องการนั้น ความสำเร็จนั้นจะรอคุณอยู่ข้างหน้า แล้วอย่างแน่นอนครับ สาม อย่าพูดคำว่าเป็นไปไม่ได้ หรือไม่มีทาง การพูดคำว่าเป็นไปไม่ได้ หรือไม่มีทาง มันเป็นการสร้างขีดจำกัดให้กับตัวเราเอง หลายครั้งครับ ที่เราจะทำอะไรไม่สำเร็จ หรือรู้สึกว่าชีวิตติดขัด อาจจะเป็นเพราะว่าเรามีความเชื่อที่จัดจำกัดในตัวของเราเองครับ ทั้งๆที่จริงๆแล้วเรามีความสามารถหรือศักยภาพมากกว่าที่เราคิด เพียงแต่เราไม่ได้ดึงมันออกมาใช้อย่างเต็มที่ เพราะหลงไปเชื่อว่าตัวเองไม่ดีพอเท่านั้นเองครับ การพูดว่ามันเป็นไปไม่ได้ทำให้คุณหยุดที่จะใช้ความสามารถของตัวเองอย่างถึงที่สุด สิ่งที่น่าจะเป็นไปได้ จึงกลายเป็นสิ่งที่มันเป็นไปได้ เป็นไปไม่ได้ครับ เห็นไหมครับ มาถึงข้อที่สามเนี่ย เห็นไหม พลังแห่งคำพูดครับ มันสำคัญมากๆ ทุกวันนี้คุณพูดคำพวกนี้อยู่หรือไม่ครับ จงตัดสิ่งหรือคำพวกนี้ออกไป มันจะทำให้เราบั่นทอนความสามารถของเราหรือจิตใจของเราที่คิดหรือความสามารถในตัวของเราเนี่ย มันจะถูกตัดออกไปทันที มาดูข้อที่สี่ครับ ไม่จำเป็นต้องขอโทษหากคุณมีความคิดเห็นไม่เหมือนใคร เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพูดหรือแสดงความคิดเห็นใดๆ คุณไม่จำเป็นต้องขอโทษใครก่อนครับ เพราะมันจะทำให้คำพูดที่เหลือของคุณดูน่าไม่เชื่อถือ หรือไม่มั่นใจว่ามันเนี่ยจะจริงหรือไม่จริงนั่นเองครับ ตัวอย่างเช่น ฉันรู้ว่าความคิดของฉันมันอาจจะผิดแต่ หรือคำพูดที่ว่าฉันขอโทษนะ ถ้าฉันไม่เห็นด้วย แต่ฉันคิดว่าคุณสามารถแสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมาโดยไม่ควรทำให้คำพูดของคุณขัดแย้งกันเองในประโยคเดียวกันครับ และนอกจากที่จะทำให้ผู้ฟังไม่มั่นใจว่าคุณคิดอย่างไรกันแน่แล้ว มันยังทำให้ตัวคุณเองเนี่ยไม่มั่นใจในความคิดของคุณอีกด้วยครับ ในข้อที่ห้าครับ ข้อสุดท้ายนะครับของพลังคำพูดนะครับ อย่าปล่อยให้ใคร ตาหน้าคุณได้ และอย่าตาหน้าตัวเองครับ เพราะมันจะทำ หรือมันจะจำกัด ความเชื่อคุณไว้แค่นั้นเช่น ถ้ามีใครมาบอกคุณว่า เขาคิดว่าคุณเป็นคนขี้เกียจ แล้วคุณก็เชื่อไปตามนั้น ปล่อยให้เขาตาหน้าคุณ แล้วคุณก็จะทำตัวขี้เกียจไปตามนั้นครับ คุณคงไม่ต้องการ เป็นแน่นอนหรือ การที่ครั้งหนึ่งคุณเคยล้มเหลวเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ก็ไม่ควรตาหน้าตัวเองว่า เป็นพวกขี้แพ้หรือพวกล้มเหลวไม่เป็นท่าครับเพราะ เรายังมีโอกาสแก้ตัวได้เสมอ คุณยังมีโอกาสอื่นๆ ที่จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้ ถ้าเพียงแต่ คุณเรียนรู้ จาก ประสบการณ์ความผิดพลาดที่เคยเกิดขึ้น และแก้ไขมันดีขึ้นใหม่ นะครับ แต่ถ้าคุณยังจมอยู่กับการตาหน้าที่คุณแปะไว้ ที่หน้าผากตัวเองหรือไม่ก็ตาม ที่นำ มันมาแปะไว้กับคุณ โดยคุณไม่ยอม แกะมันทิ้งแล้วล่ะก็แน่นอนว่าคุณจะเป็น ได้เพียงแค่นั้น แกะมันออกมันซะ คุณมีดีมากกว่านั้น และคุณเป็นได้มากกว่านั้นอีกมากครับเพียงแต่คุณเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเองโดยไม่ปล่อยคำพูดในแง่ลบใดๆมาทำให้คุณหวั่นไหวไปกับมัน ถ้าคุณ เป็นคนที่ชอบใช้คำพูดในแง่ลบครับผมมีเทคนิคมาบอกดีๆเลยนะ ทั้งต่อตัวเองและผู้อื่นเนี่ย ได้เวลาที่คุณจะต้องฝึกฝนในการพูดแง่บวกเลยครับ แล้วคุณจะพบว่ามันสร้างพลังให้กับตัวเอง มากแค่ไหน ตัวอย่าง คำพูดดีๆที่ควรพูดกับตัวเองและพูดบ่อยๆเช่นฉันทำได้ หลายครั้งครับในชีวิตเนี่ย ที่เรากล้าที่จะ ทำอะไรใหม่ๆนั่น ที่เรากล้าทำอะไรใหม่หรือไม่กล้าทำอะไรใหม่ๆนะ นั่นก็เพราะความกลัวความล้มเหลวครับกลัวคนอื่นหัวเราะเยาะหรือกลัวว่าใครจะพูดอะไรที่ไม่ดีเกี่ยวกับเรา ความเป็นจริงก็คือ ไม่ว่าเราจะทำ หรือไม่ทำอะไร ผู้คนก็สามารถวิจารณ์คุณได้อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ ในแง่ร้ายได้ทั้งนั้นครับนั่นเป็นเพราะ คำพูดเหล่านั้น มันมาจากความคิดความเชื่อและประสบการณ์ของคนพูดครับ และถ้าใครมาบอกว่าคุณทำไม่ได้หรอก เขาลองมาแล้ว นั่นก็เป็นแค่ประสบการณ์ ของเขา หรือต่อให้คุณเคยทำมาแล้ว มันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะทำไม่ได้อีกนี่ ความสำเร็จในชีวิตครับ ไม่ใช่ว่าเราจะต้องประสบความสำเร็จทุกครั้งนี่ แต่มันหมายถึง การย่อท้อนะครับ ต่ออุปสรรคและปัญหา แต่มันคือการ ล้มแล้วไม่ลุกขึ้นมาทำใหม่อีกครั้ง จนกว่าจะสำเร็จครับเพราะคุณเชื่อแล้วว่าคุณทำไม่ได้ไง นะ อันนี้คือผมอยากจะปลุกพลังสร้างพลังให้คุณนะนะครับแต่พลังของคำพูดนะครับมันมี แรงและมีพลังอย่างมากครับในการที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จ นะนะครับ และ วันนี้ครับ เมื่อเราได้รู้ถึงพลังแห่งคำพูดกันแล้วเนี่ย นอกจากจะส่งผลกระทบต่อตัวเราเองแล้วมันยังส่งผลกระทบต่อผู้อื่นและ สิ่งต่างๆรอบตัวด้วยครับดังนั้น เราจึงควรที่จะตระหนักรู้และคัดสรรคำพูดของเรา โดยการเลือกคิดและพูด และทำในสิ่งดีๆ ที่เป็นพลังบวกและสามารถ เติมพลังดีๆให้กับตัวเราเองเพื่อที่จะ ทำให้เราเนี่ยมีความสุขและประสบความสำเร็จ และไม่ลืมที่จะส่งต่อพลังดีๆให้กับผู้อื่นด้วยนะครับ อ่ะ episode นี้นะครับผมอยากให้คุณมีพลังนะครับพลังในตัวเองแล้วนำคำพูด ดีๆครับเข้ามาพูดปลุกพลังให้กับตัวเองในทุกๆวันยามเช้า เพื่ออะไรรู้ไหมฮะ เพื่อคุณจะมีพลังและไปช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ ผมเองสร้างช่องนี้มานะครับ พลังแห่งคำพูดมันเป็นสิ่งที่ดี และการพูดที่ดี จะสร้างสิ่งที่เปลี่ยนแปลงโลกได้ครับ โอเคนะครับก็ ใครที่เข้ามาฟังใน episode นี้ นะครับ ฝากกดแชร์นะครับกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งนะครับให้กับช่องนี้เนื้อหาแบบนี้ และใครที่ชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้ครับจิตวิทยาในการพูดการพูดครองใจคนหรือเทคนิคการพูดแบบโน้มน้าวและ จิตวิทยาต่างๆนะครับ ที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิต คุณติดกดติดตามช่องนี้ได้เลยครับผมมีเนื้อหาดีๆมาเล่าสู่คุณฟังทุกๆเช้าครับ นะครับ ใน ตอนหกโมงเช้านะครับทุกๆเช้า นะครับใน ช่อง พูดพิชิตใจแบบคนมีเสน่ห์ ขอบคุณครับ